เอ้า สวัสดีจ้าพ่อกำนัน ไปไหนมาจ๊ะเนี่ย ข้าวของเต็มมือเลย อ้อ เพิ่งกลับจากสวนน่ะ แล้วนี่จะไปไหนกันล่ะเนี่ย มากันซะเยอะเชียว ก็วันนี้มีปราศัยหาเสียงของผู้สมัครนายกอบตบ้านเราไงล่ะ เลยจะไปฟังนโยบายเขาสักหน่อย ไปด้วยกันไหมล่ะพ่อกำนัน ไปไปไป เดี๋ยวฉันตามไปแน่นอน เลือกตั้งใหญ่บ้านเราทั้งทีจะพลาดได้ไงล่ะ ต้องขอบใจทุกคนด้วยนะ ที่ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้ง ที่จะช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ชุมชนเรา ได้คนดีๆมาช่วยกันพัฒนานะ ชุมชนเราจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับพลเมืองอย่างเราๆที่จะไปมีส่วนร่วมทั้งก่อน ระหว่างและหลังเลือกตั้งเลยเนี่ยละ ชาวบ้านอย่างเราๆนี่ สามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้ง ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังเลือกตั้งได้ทุกช่วงเลยจริง ๆ หรือพ่อกำนัน อ้าว ก็จริงนะสิ อย่างที่ทำทำกันอยู่ตอนนี้ จะเหมือนเป็นการเชิญชวนให้มาร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งไงล่ะ นอกจากนี้ในช่วงก่อนการเลือกตั้งแบบนี้ เราก็ยังสามารถช่วยสังเกตการหาเสียง นโยบายต่างๆ รวมถึงช่วยสอดส่องดูแลพฤติการการทุจริตของผู้สมัครได้อีกด้วยนะ ระหว่างการเลือกตั้งก็คือ เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถูกไหมพ่อกำนัน ถูกต้องแล้วละแต่ไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะ ในฐานะพลเมืองคุณภาพ เรายังสามารถช่วยกันสังเกตการทำหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และกรรมการนับคะแนนให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม คอยดูพฤติกรรมทั้งผู้สมัคร และหัวคะแนนว่าเป็นไปโดยชอบธรรมตามกฎหมายหรือไม่ แล้วหลังการเลือกตั้งล่ะ เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง ก็หลังเลือกตั้งเมื่อเราได้ตัวแทนแล้ว เราก็ต้องช่วยกันติดตาม คอยตรวจสอบการทำงาน ว่าเขาได้ทำหน้าที่เหมาะสมกับการเป็นตัวแทนของเราหรือไม่ รับฟังแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนตามคำมั่นสัญญาหรือนโยบายที่ให้ไว้หรือไม่ ซึ่งหากพบว่าตัวแทนทำงานขาดประสิทธิภาพ ทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไป เราก็สามารถคัดค้านถอดถอนในกรณีผู้แทนท้องถิ่นได้ตามสิทธิเสรีภาพที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆได้นั่นเอง แต่ในการเลือกตั้งหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา เราก็ยังเห็นข่าวการทุจริต การทำผิดกฎหมายโดยไม่เกรงกลัวเลยนะ ก็นี่ละที่พวกเราทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน สร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นจริงเสียที เพราะพลเมืองคุณภาพอย่างแท้จริงนั้น มีบทบาทสำคัญที่จะช่วยเหลือการตรวจสอบการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริต และเที่ยงธรรมได้นั่นไงล่ะ แล้วบทบาทสำคัญที่ว่านั้นมีอะไรบ้างล่ะจ๊ะ ในการตรวจสอบการเลือกตั้งนั้นก่อนอื่นพลเมืองต้องรู้เกี่ยวกับการแสวงหาข่าวสารการให้ข้อมูลเบาะแสแก่กกต.โดยกกต.เขามีระเบียบเป็นเงินรางวัลให้กับผู้ที่ชี้เบาะแสผู้กระทำผิดในการเลือกตั้งด้วยนะ รวมทั้งข้อห้ามการกระทำผิดและบทลงโทษที่สำคัญสำคัญและเกิดขึ้นบ่อยโดยมีแนวทางก็คือ สอดส่องและสังเกตเหตุการณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้ง เช่นใครบ้างจะลงเลือกตั้งประวัติของผู้สมัคร แนวทางการหาเสียงพฤติกรรมต่างๆทั้งผู้สมัครและหัวคะแนน และต้องอย่านิ่งนอนใจต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาในช่วงเลือกตั้งด้วยนะ ช่วงการเลือกตั้งฉันจะไปช่วยดูตั้งแต่การลงคะแนนการทำงานของเจ้าหน้าที่ระหว่างการลงคะแนนและจะอยู่ช่วยดูแลจนนับคะแนนเสร็จว่าทุกกระบวนการเป็นไปโดยถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ ไปไปไปฉันเอาด้วย ดีดีดีแล้วถ้าพบเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งต้องไม่ลืมจดบันทึกสาระสำคัญเอาไว้โดยใช้การจดรายละเอียดต่างๆการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรที่สำคัญต้องเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดห้ามบิดเบือนเป็นอันขาดนะ โดยผู้ให้ข้อมูลข่าวสารหรือชี้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อการไต่สวนของกกต.ที่น่าเชื่อถือหาได้ยากหรือต้องใช้ความพยายามในการแสวงหามีสิทธิ์ได้รับค่าใช้จ่ายและเงินรางวัลตามระเบียบกกต.ในอัตราไม่เกินหนึ่งล้านบาทตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด แล้วเราจะให้ข้อมูลหรือชี้เบาะแสทางช่องทางไหนได้บ้างล่ะ มีหลายช่องทางเลยทีเดียวละไม่ว่าจะเป็นการโทรไปแจ้งที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด แจ้งเบาะแสผ่านพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ หรือสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชันของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยตรงเช่นตาสับปะรด อ้าวป้าอุ่นนั่นจูงหลานจะไปไหนกันล่ะจ๊ะ
ไปฟังปราศัยนะสิ ว่าจะไปขอหมวกทีมมาใส่ เห็นเขาใส่สวยๆเพียบเลย
ไม่ได้ไม่ได้นะป้าอุ่นรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายนะ
จริงหรือพ่อกำนัน แค่หมวกใบเดียวเองนะ
ก็ใช่นะสิไม่ได้เลย ตามหลักกฎหมายแล้วห้ามมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครผู้ใดหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปีเลยนะป้าอุ่น
เกือบแย่แล้วเชียวฉันเนี่ย
ไปฟังปราศัยอย่างเดียวฟังนโยบายเขาก็พอแล้วป้าอุ่น แล้วจากการให้ข้อมูลหรือชี้เบาะแสตามกฎหมายแล้ว มีการดำเนินการในกรณีการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมอย่างไรบ้าง ในการเลือกตั้งได้มีมาตรการลงโทษผู้กระทำผิดหรือทุจริตในการเลือกตั้งไว้อย่างเข้มข้น โดยสามารถแบ่งได้เป็นสองช่วงเวลา คือ ช่วงก่อนประกาศผลและหลังประกาศผล เช่น การสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ ใบเหลือง ในกรณีที่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม แต่ยังไม่มีหลักฐานว่าผู้สมัครเป็นผู้กระทำการหรือรู้เห็นกับบุคคลอื่นในการกระทำดังกล่าว กกต.มีอำนาจสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้ การสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราว ใบส้มในกรณีที่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมในช่วงก่อนประกาศผลการเลือกตั้ง โดยผู้สมัครเป็นผู้กระทำการหรือรู้เห็นกับบุคคลอื่นในการกระทำดังกล่าว กกต.มีอำนาจสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครได้ชั่วคราวเป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี ในช่วงก่อนประกาศผลเลือกตั้งในกรณีกกต.ให้ใบส้มแก่ผู้สมัครแล้วให้กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อพิจารณาวินิจฉัย ถ้าศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ามีการกระทำผิดตามที่กกต.ยื่นคำร้อง ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งได้ หลังประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว หากกกต.ทำการสืบสวนหรือไต่สวนแล้วเห็นว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมให้ยื่นคำร้องต่อศาลในกรณีศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้ใดกระทำการทุจริตในการเลือกตั้งหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นศาลมีอำนาจสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งโดยผู้สมัครที่ถูกใบดำสามารถลงคะแนนได้แต่ไม่สามารถลงสมัครได้หรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งโดยผู้สมัครที่ถูกใบแดงไม่สามารถลงคะแนนได้และไม่สามารถลงสมัครได้เป็นเวลาสิบปี โทษหนักขนาดนี้หลายคนหลายพื้นที่ก็ยังไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะครับ นี่ละถึงเป็นเหตุผลที่เราทุกคนต้องกระตือรือร้นเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อเราทุกคนจะได้ไม่เสียโอกาสได้ตัวแทนที่ดีที่พึงประสงค์มาบริหารชุมชนรวมถึงประเทศของเรายังไงล่ะ เอาละเราทุกคนต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังแล้วนะงานนี้เพื่อเราทุกคนเพื่ออนาคตของลูกหลานของเราทุกคนด้วย ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย และไม่ต้องกลัวนะเพราะชุมชนเรายังมีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยของประชาชนที่จะมาช่วยดูแลสนับสนุนประชาธิปไตยของเราอย่างรอบด้านร่วมด้วยแน่นอน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยของประชาชนคืออะไรล่ะพ่อกำนันฉันอยากรู้จักให้มากกว่านี้จริงๆนะ เอาเอาเอางั้นรอบหน้าเจอกันที่ศาลากลางหมู่บ้านฉันจะไปเรียกผู้ใหญ่บ้านลูกบ้านทุกหมู่มาพูดคุยเรื่องนี้ด้วยกันมาให้ได้นะ
เจอกันแน่นอนค่ะ
เจอกันแน่นอนครับ ไปไปไปพวกเราไปฟังปราศัยกันกำลังจะเริ่มแล้ว